เมื่อประมาณ40กว่าปีก่อนที่หมู่บ้านกลางป่าใหญ่แห่งหนึ่งทางภาคเหนือในหมู่บ้านแห่งนี้ชาวบ้านก็จะดำรงชีวิตกันด้วยการหาของป่าเพื่อนำมาเป็นอาหารและในบางครั้งกลุ่มชาวบ้านที่เป็นผู้ชายและนายพรานก็จะพากันเข้าไปในป่าลึกเพื่อทำการนั่งห้างล่าสัตว์ป่าจำพวกหมูป่าเก้งกวางเพื่อนำมาเป็นอาหารอีกเช่นกัน เมฆเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกลางป่าแห่งนี้เขาอยู่กับเมียของเขาชื่อว่าจันซึ่งบ้านของเมฆก,กับจันจะปลูกอยู่ตรงบริเวณท้ายของหมู่บ้านจนวันหนึ่งเพื่อนบ้านชื่อว่านวนลได้มาชวนจันเข้าไปเก็บเห็ดแถวแถวป่าที่มีเห็ดขึ้นชุกชุมโดยป่านั้นจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านออกไปประมาณ2กิโลเมตรซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้หญิงที่มักจะชอบชวนกันออกไปหาเก็บเห็ดมาทำอาหารแล้ววันนั้นจันกับนวลก็ได้พากันออกไปเก็บเห็ดกันจนเวลาล่วงเลยไปถึง5้าโมงเย็นเมก็รู้สึกผิดสังเกตว่าเมียของตนและเพื่อนบ้านยังไม่กลับออกมาจากป่าเพราะโดยปกติแล้วควรจะกลับมาถึงบ้านตั้งแต่ช่วงก่อน5้าโมงเย็น ในขณะที่เมฆกำลังยืนรอเมียของเขาอยู่นั้นจู่ๆก็เห็นนวลวิ่งหน้าตาตื่นเหมือนกำลังหนีอะไรออกมาจากป่าเมฆพยายามตะโกนถามนวลแต่นวลก็วิ่งผ่านไปโดยไม่พูดอะไรและเมฆก็ได้มองหาจันเมียของเขาว่าวิ่งตามนวลมาหรือเปล่าแต่พอมองไปรอบบริเวณที่นวลวิ่งออกมาก็ไม่เห็นว่ามีจันวิ่งตามมาด้วยเมฆจึงรีบเดินไปที่บ้านนวล เพื่อถามหาเมียของเขาเมื่อเมฆไปถามนวลว,ว่าจันเมียของเขาอยู่ไหนนวลก็บอกด้วยอาการตกใจและกลัวว่าจันได้ถูกเสือลายพาดกรอนตัวใหญ่กัดตายไปแล้วในป่าตรงที่เข้าไปหาเก็บเห็ดกันพอเมฆได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจและเสียใจเป็นอย่างมากแต่ด้วยความที่เขาเคยเข้าป่ากับพรานมาหลายครั้งและได้รับฟังคำสอนจากพรานป่ามาอย่างดี เมฆจึงรู้ดีว่าถ้าผลีพลามเข้าไปในป่าคนเดียวในเวลานี้มันจะเป็นอันตรายมากเมฆจึงรีบเดินไปที่บ้านของพรานมัน่นผู้ที่เปรียบเหมือนเป็นอาจารย์ของเมฆเพื่อบอกข่าวร้ายและขอคำปรึกษาว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีพรานมั่นเมื่อได้รู้เรื่องราวก็ตกใจมากเพราะป่าแถบนี้มันไม่มีเสือใหญ่เข้ามานานแล้วทำไมจู่ๆมันถึงเข้ามาใกล้ขนาดนี้ พรานมั่นจึงบอกให้เมฆไปตามชาวบ้านที่เคยเข้าป่ากับแกมาพร้อมกับนำอาวุธมาด้วยแกจะพาเมฆเข้าป่าไปตามหาศพของจันทร์เพื่อนํากลับมาที่หมู่บ้านเมื่อทุกคนมากันพร้อมแล้วพรานมั่นก็พาทุกคนเดินเข้าป่าไปยังจุดที่จันทรถูกเสือกัดตายตามที่นวลได้บอกเอาไว้เมื่อไปถึงก็เจอศพของจันทร์แต่ว่าไม่เห็นวี่แววของเสือร้ายตัวนั้นเลย สภาพศพของจันที่พบค่อนข้างน่ากลัวมือไม้หงิกเกรง็งตาเลือกอ้าปากค้างเหมือนตกใจสุดขีดส่วนอื่นๆของร่างกายยังปกติดียกเว้นบริเวณสะโพกที่ถูกกัดกินไปพ่อเมฆเห็นศพของจันก็รีบเข้าไปหาและร้องไห้กับศพของเมียรักด้วยความเสียใจพรานมั่นก็พูดว่าเสือมันจะชอบกินบริเวณสะโพกก่อน แล้วจะทิ้งซากศพเอาไว้และไม่นานเสือมันจะกลับมากินเหยื่อของมันต่อผู้ใหญ่หารหนึ่งในชาวบ้านที่เข้าไปกับทุกคนด้วยก็พูดขึ้นว่าปกติเสือมันจะอยู่ในป่าลึกไม่เคยเข้ามาล่าใกล้หมู่บ้านขนาดนี้ในเมื่อมันมาใกล้ขนาดนี้อีกหน่อยมันจะต้องเข้ามาเดินเล่นในหมู่บ้านของเราแน่เราต้องชิงฆ่ามันก่อนนะพรานพรานมั่นจึงพูดขึ้นว่าถ้าจะล่ามัน ก็ต้องใช้วิธีนั่งซากซึ่งการนั่งซากก็คือการเอาศพที่เป็นเหยื่อของมันวางไว้ที่เดิมเพื่อเวลามันหิวอีกมันก็จะกลับมากินซ้ําพรานมั่นจึงหันไปถามเมฆที่กําลังนั่งกอดศพร้องไห้ยอยู่เองจะว่ายังไงล่ะเจ้าเมฆถ้าจะนั่งซากซึ่งเมฆก,ก็ไม่ได้ขัดแย้งใดๆเพราะคิดว่าไหนๆเมียของตัวเองก็ตายไปแล้วก็ใช้ศพของเมียให้เกิดประโยชน์ และจะได้กำจัดเสือร้ายที่ฆ่าชีวิตเมียรักของเขาไปด้วยเมื่อเมฆย,ยอมให้ใช้ศพเมียเพื่อล่อเสือร้ายพรานมั่นก็บอกกับทุกคนว่าจะทำการนั่งซากในคืนพรุ่งนี้เพราะตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ววันนี้คงเตรียมการไม่ทันโดยจะนำศพของจันทร์กลับไปไว้ที่หมู่บ้านก่อนเมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านทุกคนก็ช่วยกันนำศพมาไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านและพรานมั่น ก็เรียกทุกคนมาเพื่อวางแผนในการล่าเสือในวันพรุ่งนี้โดยได้สรุปกันว่าจะมีคนนั่งซากกันแค่สองคนคือพรานมั่นกับเมฆเพราะเมฆเป็นคนที่เข้าป่ากับพรานมั่นบ่อยที่สุดและพรานมั่นก็มั่นใจว่าเมฆน่าจะรับกับสถานการณ์นี้ได้ถึงแม้คนที่ตายจะเป็นเมียของเขาเองส่วนคนอื่นๆให้ช่วยกันนำศพกลับเข้าไปและจัดเตรียมพื้นที่ให้เสร็จ แล้วกลับออกมาก่อนค่ำในเช้าวันต่อมาชาวบ้านก็รีบพากันนำศพกลับเข้าไปในป่ายังจุดที่จันทร์ถูกเสือกัดตายและช่วยกันทำห้างบนต้นไม้ห่างจากจุดที่เจอศพไปประมาณ10เมตรส่วนศพพรานม่านกับชาวบ้านก็ช่วยกันนำศพมามัดไว้กับต่อไม้ในลักษณะท่ายืนและทำการแต่งหน้าทาปากให้กับศพจัดท่าทางให้ดูเหมือนว่า ศพนั้นยังมีชีวิตอยู่และพรานมั่นก็ได้รายคาถาบางอย่างไปที่ศพเมื่อจัดเตรียมสถานที่และศพเสร็จชาวบ้านคนอื่นๆก็รีบกลับเข้าไปในหมู่บ้านส่วนเมฆก,กับพรานมั่นก็ได้ขึ้นไปเตรียมความพร้อมอยู่บนห้างที่เตรียมเอาไว้ขณะที่ขึ้นไปจัดเตรียมความพร้อมบนห้างเมฆก,ก็ได้ถามพรานมั่นว่าพรานคิดว่าเสือมันจะกลับมาคืนนี้ไหม พรานมั่นก็ตอบว่าวิธีนี้ข้าเรียนมาจากอาจารย์ของข้าซึ่งพรานมั่นก็อธิบายว่าแกได้ทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้กับศพเพื่อให้ดวงวิญญาณล่อเสือตัวนั้นเข้ามาหาและการผัดหน้าทาปากให้กับศพก็เป็นกรรมมาวิธีที่ต้องทำเพื่อให้มันได้ผลและพรานมั่นก็ย้ำกับเมฆว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับศพของจันให้เมฆทำจิตใจให้นิ่งไว้ห้ามควยเขวเป็นอันขาด เวลานั้นเมฆก็มองไปที่ศพของเมียแล้วก็รู้สึกเวทนาสงสารเมียของตัวเองเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องทำใจให้เข้มแข็งไว้เพื่อเตรียมจัดการกับเสือร้ายที่พรากชีวิตเมียของตนไปขณะที่ทั้งสองกำลังตรวจเช็คปืนคาบศิลาอยู่พรานมั่นก็ได้ส่งลูกปืนที่ทำจากเงินให้เมฆใส่เข้าไปแทนกระสุนธรรมดาซึ่งพรานมั่นก็บอกว่าเป็นลูกปืนที่ลงอาคมเอาไว้กันไว้ก่อนเผื่อจะเป็นเสือที่มีอาถรรพ์แฝงอยู่ และทั้งคู่ก็รู้ดีว่าเมื่อขึ้นไปอยู่บนห้างแล้วตลอดทั้งคืนห้ามลงมาจากห้างเด็ดขาดจนกว่าจะถึงเวลาเช้าจึงได้เตรียมกระบ,บอกไม้ไผ่ไว้เผื่อว่าเวลาปวดปัสสาวะจะได้ใช้กระบ,บอกไม้ไผ่เป็นที่เก็บเพราะข้อห้ามสําหรับป่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาขึ้นห้างห้ามขับถ่ายลงมาที่พื้นเด็ดขาดจะถือว่าเป็นการผิดป่าจะทําให้มีอาเพศเหตุร้ายเกิดขึ้นพอถึงเวลาใกล้มืด พรานมั่นก็บอกให้เมฆเตรียมตัวให้พร้อมและคอยมองดูร,บรอบๆบริเวณไว้ซึ่งเมฆก็พยายามที่จะไม่มองไปตรงที่ศพของจันอยู่เพราะเห็นทีไรก็ทําให้เมฆร,รู้สึกใจหายขึ้นมาทุกครั้งพอแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปได้ไม่นานขณะที่ทั้งสองกําลังนั่งใจจดใจจอ่อรอการมาของเสือร้ายตัวนั้นอยู่ทั้งคู่ก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างของป่าในบริเวณนั้น รู้สึกว่าป่ามันเงียบจนผิดสังเกตเพราะโดยปกติแล้วมันควรจะมีเสียงนกเสียงลิงข้างและก็มแมลงร้องอยู่บ้างแต่นี่มันเงียบสนิทเงียบมาตั้งแต่เมื่อไรทั้งสองก็ไม่ทันได้สังเกตทั้งสองนั่งสอดสายสายตาไปรอบๆตัวแล้วก็เงี่ยหูฟังอย่างไม่ไว้ใจเพราะไอ้ความเงียบอย่างผิดปกตินี้มันเป็นรหัสของป่าอย่างหนึ่งแสดงว่า น่าจะมีอะไรไม่ถูกต้องบางอย่างเกิดขึ้นแล้วขณะที่ทั้งคู่ตั้งใจคอยดูและฟังเสียงต่างๆอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงใบไม้แห้งดังกรอบแกรบขึ้นในพุ่มไม้ทางด้านซ้ายมือของบริเวณที่ศพอยู่เมก,ก็คิดว่าคงจะเป็นสัตว์เล็กๆหรือไม่ก็พวกสัตว์เลื้อยคลานทั้งคู่พยายามเฝ้ามองไปทางที่เกิดเสียงอยู่ด้วยความไม่ประมาทชั่วอึดใจต่อมาเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก แต่คราวนี้ดังมากจนฟังออกว่าเป็นเสียงของสัตว์ตัวค่อนข้างใหญ่ทั้งสองค่อยๆปลดห้างไกลปืนเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง 2- องสานาทีต่อมาเสียงสัตว์ที่อยู่ในพุ่มไม้นั้นก็ดังขึ้นอีกแต่คราวนี้มีเสียงคำรามเบาๆตามมาด้วย <c oughs> เป็นเสียงคำรามของเสือขนาดใหญ่เมฆก็สงสัยขึ้นมาทันทีเลยว่ามันเข้ามาใกล้ขนาดนี้ได้ยังไงโดยที่ทั้งตัวเขาและพรานมั่น ไม่ได้ยินเสียงหรือระแคะระคายเลยแม้แต่น้อยก่อนที่เมฆจะคิดอะไรต่อก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นอย่างโหยหวนมันเป็นเสียงของคนที่ได้รับความหวาดกลัวและเจ็บปวดอย่างยิ่งเมฆก,กับพรานมั่นมองไปยังที่มาของเสียงร้องมันดังมาจากศพของจันที่ถูกมัดเอาไว้พอสิ้นเสียงร้องโหยหวนศพของจันก็ยกมือขึ้นมาแล้วทำท่าทางเหมือนปรบมือ พอศพยกมือขึ้นมาปรบได้สองสามครั้งเสียงแกล,ก,ลกจากในพุ่มไม้ก็ดังขึ้นอีกครั้งนี้เป็นเสียงย่ำใบไม้ของสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่แล้วเจ้าของเสียงก็โผล่ออกมามันเป็นเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เมฆเคยเห็นเมื่อเสือร้ายเดินมาถึงตรงหน้าศพมันก็จ้องไปที่ศพของจันที่กำลังปรบมือทันทีที่เห็นเสือศพของจันก็หัวเราะและปรบมือถีขึ้น ซอยเท้าขึ้นลงทำกริยาเหมือนคนกำลังดีใจสุดข,ขีดจากนั้นเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ก็ทำท่าทางเหมือนกำลังเล่นอยู่กับศพศพก็ปลบมือดีใจซอยเท้าอยู่อย่างนั้นทั้งคู่เล่นหยอกล้อกันเหมือนแมวที่กำลังเล่นอยู่กับหนูเหยื่อของตัวเองที่จับมาได้เมฆกับพรานมั่นก็พยายามสายปากกระบอกปืนหาเป้าแต่ก็หาเป้าที่ดีพอไม่ได้เพราะว่าเสือมันหันหลังให้แล้วก็ไม่อยู่นิ่ง ถ้ายิงไปทั้งๆที่หาเป้าได้ไม่ดีแล้วมันไม่ตายก็จะต้องออกตามรอยกันอีกแล้วถ้าไม่ได้ตัวกลายเป็นเสือลำบากก็จะยิ่งเดือดร้อนกันใหญ่เสือใหญ่ตัวนั้นเล่นอยู่กับศพได้ครู่เดียวมันก็หยุดเล่นมันนอนลงและจ้องหน้าศพที่ยังคงหัวเราะและปรบมือชวนให้เล่นแต่ว่าเสือนิ่งเฉยตาของมันจ้องไปที่ตาของศพมันจ้องอยู่ครู่เดียวศพของจันก็หยุดปรบมือและหัวเราะ จากนั้นจูจ่ๆศพของจันที่กำลังถูกเสือจ้องหน้าอยู่ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นเหลือบตามองขึ้นไปที่บนห้างหลังจากที่มองขึ้นมาบนห้างศพก็ค่อยๆยกมือข้างนึงขึ้นแล้วชี้มาที่ห้างเสือที่จ้องศพอยู่พอเห็นศพชี้มือมันก็หันมามองตามที่ศพชี้จากนั้นมันก็ค่อยๆย่องเข้ามาตรงหน้าห้างโดยไม่ได้ละสายตาจากเมฆและพรานมัน่น ในท่าทางที่เตรียมจะกระโดดขึ้นมาบนห้างที่ทั้งสองคนนั่งอยู่แล้วในเสี้ยววินาทีนั้นก็มีเสียงของพรานมั่นพูดขึ้นมาว่ายิ่งพร้อมกับเสียงปืนคาบศิลาของทั้งคู่ดังขึ้นพร้อมๆกันเสียงดังสนั่นลั่นป่าลูกกระสุนเงินที่บรรจุไว้พุ่งตรงออกจากปลายกระบอกปืนเข้าไปที่กลางหน้าผากของเจ้าเสือร้ายและมันกล็ล้มลงนอนตายแน่นิ่งไป เมื่อเห็นว่าเสือร้ายตัวใหญ่ได้นอนแน่นิ่งไปทั้งคู่ก็รู้สึกโล่งขึ้นมาทันทีและตอนนี้ในใจของเมฆก็มีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นกับสิ่งต่างๆที่เพิ่งเกิดต่อหน้าต่อตาของเขาเมื่อเมฆได้สอบถามกับพรานมั่นพรานมั่นก็พูดว่าที่จริงแล้วถ้ามันเป็นเสือธรรมดามันก็จะแค่เข้ามาตามเสียงเรียกของดวงวิญญาณที่ถูกสะกดเอาไว้อยู่ในศพเท่านั้นแต่เสือตัวนี้ มันไม่ใช่แค่เสือธรรมดาแต่เป็นเสือผีหรือเสือสมิงที่มีอาถรรพ์บางอย่างอยู่ในตัวของมันเพราะมันสามารถสะกดวิญญาณที่อยู่ในศพให้ศพบ,บอกกับมันได้ว่ามีใครที่กำลังจะทำร้ายมันและบอกที่ซ่อนให้มันได้รู้และยังดีที่พรานมั่นได้คิดเผื่อไว้แล้วเลยให้เมฆบรรจุก,กระสุนเงินอาคมเอาไว้เพราะถ้าเป็นกระสุนธรรมดาก็คงจะเอาเสือผีตัวนี้ไม่อยู่แน่แนเพรได้ฟังพรานมั่นพูด เมฆก็เข้าใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั่งมองศพเสือและศพของเมียตัวเองอยู่อย่างนั้นจนสว่างในตอนเช้าชาวบ้านที่ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นป่าเมื่อคืนก็รีบพากันเข้าป่ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นก็ได้ช่วยกันนำศพของจันทร์กลับเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อทําพิธีตามความเชื่อส่วนศพของเสือผีพรานมั่นก็ได้ให้ชาวบ้านช่วยกันเผาทิ้งอยู่ในป่าแห่งนั้น